สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีบ้านนะครับที่มาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็ติดตั้งอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับ จังหวัด นครพนมนะครับ หลังนี้ก็มีอยู่ สองหลังนะครับ เป็นหลังศาลานะครับ แล้วก็หลังตัวบ้านนะครับ หลังตัวบ้านขนาดหน้ากก หน้ากว้างหกเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกอยู่ที่แปดเมตรนะครับ ส่วนศาลานะครับก็ขนาดสามคูณสามนะครับ สำหรับศาลานะครับก็ยกสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรนะครับ จากพื้น เป็นการต่อเสานะครับ ในส่วนบันไดนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ เมตรยี่สิบนะครับ ทางขึ้น ความ ลูกตั้งสูงก็อยู่ที่ สิบแปดเซนนะครับ แล้วก็ลูกนอนก็อยู่ที่ยี่สิบห้าเซน ถือว่าเดินได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมด้านบนนะครับของศาลานะครับ สีก็ลงเสร็จเมื่อวานนะครับ เป็นการลงพื้นยูริเทนนะครับ เคลือบผิวไม้ ก็จะเงาสวยงามนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้ว ด้านบนศาลาก็จะมีม้านั่งนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ก็อยู่ที่สามเมตรนะครับ สองตัว ด้านหน้าผมนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ลูกค้า ต้องการให้เป็นระเบียงนะครับ ระเบียงก็ขนาดสาม สามเมตรนะครับ เป็นการใส่ ลูกตั้งผสมกับ ลายฉลุนะครับ เดี๋ยวพาไปดู บ้านนะครับ สำหรับใต้ถุนตัวบ้านนะครับ ลูกค้าก็ จะต่อเติมอีกทีนะครับ ก็จะทำเป็นห้องนะครับ กั้นห้องด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นทางขึ้นของ ตัวบ้านด้านชั้นสองนะครับ สำหรับแท่นบันไดนะครับ ก็ จะเป็นแบบแท่นพักนะครับ ก็มี ขนาดอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ ห้าสิบส่วนตัวบันไดนะครับ ก็ กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ลูกตั้งของบันไดนะครับ ก็มีความสูงอยู่ที่สิบแปดเซนนะครับ ก็ไม่เกินยี่สิบเซน นะครับ เป็นมาตรฐาน แล้วก็ลูกนอนของบันไดนะครับ ก็มีความกว้าง ยี่สิบห้าเซนนะครับ ก็เป็นมาตรฐานของ อ่าการทำบันไดนะครับ สำหรับการ เดินขึ้นนะครับ ก็เดินง่าย พอมาถึงด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโซนระเบียงก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนระเบียง ตัวนี้ก็มีขนาดอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ ความกว้าง ก็สามารถ หาชั้นหาอะไรมาวาง ภายในห้องนะครับ ก็มีทั้งหมด สองห้องนะครับ ก็มีห้องนอน ห้องนอนแรกนะครับ แล้วก็ ห้องนอนที่สองนะครับ ขนาดห้องนอนก็เท่ากันนะครับ ขนาด สาม เมตรคูณสี่เมตรนะครับ ตัวบ้านนะครับก็ ลูกค้านะครับได้ เพิ่มเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ ก็ต้องการ บานสไลด์นะครับ ต้องการเปิดให้มี พื้นที่น้อยนะครับ พื้นที่ นิดหน่อยแต่สามารถใช้งานได้เยอะนะครับ ก็เลือกเป็นบานอลูมิเนียมนะครับ เราก็จะใส่มาให้ทั้งสามจุดนะครับ เพื่อความถ่ายเทนะครับ ส่วนรูปแบบฝ้านะครับ ก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้เป็นแบบ ให้มันสูงขึ้นไปนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าต้องการให้มันแบบออกปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็หลอดไฟนะครับ ก็มีติดให้ทั้งสองดวงนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับ ลูกค้า ลูกค้าต้องการใส่เป็นพัดลมนะครับ พัดลมเพดานนะครับ เราก็มี จุดปลั๊กนะครับ ให้สองจุดนะครับ ต่อห้องนะครับ สองจุด ส่วนประตูนะครับ ก็ใช้เป็น ประตูเลื่อนนะครับ ลูกค้า อยากได้เป็นประตูเลื่อนนะครับ เพราะว่า ต้องการให้ใช้สอยพื้นที่ภายในห้องนะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ต่อมาห้องนอนที่สองนะครับ ขนาดหรือรูปแบบต่างๆ ก็จะคล้ายๆกับห้องนอนแรกนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดู ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ก็ มีในส่วนด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะทำ ฝั่งด้านล่างด้วยนะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับ ก็มีความกว้างหน้ากว้างนะครับ สาม เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกไปด้านหลังเนี่ย สอง เมตรนะครับ ห้องน้ำเราก็จะเป็นการ เทพื้นไว้ให้ แล้วก็ตีตะแกรงไว้ให้ลูกค้าได้ฉาบ นะครับ แล้วก็ติดสุขภัณฑ์ ในส่วนห้องน้ำนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างที่ให้ความ ส่องสว่างนะครับ ใช้ทดแทนแสงไฟได้ในช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็ มีพัดลมดูดอากาศอีกทีนะครับ ก็ ไว้ถ่ายเทอากาศภายใน ท่อส้วมนะครับ ก็จะติด ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กับท่อน้ำ ลูกค้าสามารถหาช่างปูนนะครับ มา ติดสุขภัณฑ์ได้เลยนะครับ พัดลมนะครับ ลูกค้าใช้เป็นขนาด หก นิ้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ลูกค้าได้ซื้อมาให้เราใส่ให้นะครับ น้ำอุ่นนะครับ เราก็มีติดตั้งสายไว้ให้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับ บ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ ก็ สามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์ได้นะครับ หรือสำหรับท่านใดนะครับที่สะดวกเดินทางไปดูบ้านตัวจริงที่ โรงงานเราก็ได้นะครับ สามารถติดต่อมาล่วงหน้านะครับ เผื่อผมไม่ได้อยู่หรือว่าไปทำธุระข้างนอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ